สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับพี่หมอเอในคลิปรีวิวไพ่นะคะ คลิปนี้ไม่ใช่การทำนายดวงชะตาค่ะ ถ้าสนใจดูดวงของทั้ง 12 ราศีก็สามารถไปดูได้ใน playlist นะคะ จะมีหัวข้อว่าดวงปี 2563 ค่ะ เป็น EP นะคะ โอเค เรากลับมาที่การรีวิวไพ่ของเรานะคะ วันนี้เราจะรีวิวไพ่ทาโร่หรือเรียกว่าไพ่ยิปซีก็ได้นะคะ คงเห็นแล้วนะคะ บนหน้ากล่องเราเขียนว่า Hush Tarot นะคะ ก็แน่นอน ชัดเจนนะคะ บางคนบอกว่าพี่หมอเอ๊คะ เราจะรู้ได้ไงว่าอันเนี้ยเป็นไพ่ทาโร่หรือว่า Oracle ปกติเขาจะเขียนไว้อยู่แล้วนะคะ บนหน้ากล่อง เดี๋ยวจะให้ดูอีกชุดหนึ่งนะ อันนี้ชุด Radiant นะคะ Wise นะคะ Spirit ก็เขียนว่า Tarot นะคะ ถ้าเป็น Oracle ก็จะเขียนว่า Oracle แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ไพ่ทาโร่ก็จะมี 78 ใบนะพลิกดูก็ได้นะคะ ไซส์ของไพ่ชุดนี้ ค่อนข้างใหญ่กว่าไพ่ทาโร่ปกตินะคะ อย่างเช่น After Tarot พี่เอจะ refer ถึง After Tarot ตลอด เพราะคิดว่า ไพ่ออกมาได้เป็นปีแล้วนะคะ ทุกคนคงรู้จักกันดีแหละ ก็เลย refer ถึงตลอดนะคะ จะเห็นว่า ไพ่ชุดนี้มองผ่านๆ คล้ายๆกับเป็นไพ่ Oracle นะคะ เพราะว่าไซส์ของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างนิดหนึ่ง ไพ่ Oracle ส่วนใหญ่จะใหญ่นะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ของภาพอะไรเงี้ย เยอะด้วย ทีนี้ว่าไพ่ชุดนี้ราคา พูดถึงเรื่องราคาก่อน ไม่ถึงพันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าซื้อที่ไหน แล้วก็มีส่วนลดหรือเปล่า แต่กระดาษดีมากนะคะ กระดาษดีมาก กระดาษจะเป็น เหมือนเป็นเนื้อแมตต์นะคะ แมตต์ แบบวาวๆนะคะ คือ ถ้าพลิกดูข้างหลังนะคะก็จะมีตัวอย่างรูปภาพ เขาบอกว่า ไพ่ชุดนี้นะคะ เป็นการใช้รูปภาพเกี่ยวกับคนนะคะ แล้วก็ สิ่งมีชีวิตนะคะ เช่นพวกนกนะคะ หรือว่าสัตว์ต่างๆประกอบนะคะ บนหน้าไพ่นะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันแล้วกันนะคะ Hush คำนี้แปลว่าความเงียบนะคะ ความเงียบสงบ หรือว่าอาจจะ ตรงกับ ความหมายในภาษาอังกฤษของคำว่า peace ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ เดี๋ยว คิดว่าลองเทียบให้แล้วกันนะคะว่าใส่ไพ่อันนี้เป็นชุดเจนนะคะ เดี๋ยวลองเทียบดูว่า ไซส์เป็นอย่างไร อันนี้เคยทำรีวิวแล้วนะคะ ใครอยากดูไพ่ชุดนี้นะคะ ชุดเจนเนี่ยนะคะ ไซส์จะเล็กกว่านะคะ อันนี้สับยาก <laughs> สับยาก อันนี้สับไพ่อันนี้ง่ายกว่านะคะ ก็ถือว่ามา ให้ดู ชุดเจนเนี่ย ตอนที่ทำคลิปอะค่ะ น่าจะครึ่งปีละ หลายเดือนแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเขียนว่า ทาโร่ก็จริง แต่ว่ามีแค่ 53 ใบนะคะ เอ๊ะมองว่าคล้ายๆไพ่ Oracle มากกว่านะสำหรับชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ รูปภาพหน้าไพ่นะคะ บอกก่อนนะคะว่าการรีวิวของเออาจจะไม่ได้มีdetail อะไรลึกมากมายนะคะ เนื่องจากว่าปกติเวลาเห็นไพ่ที่ถูกใจก็จะซื้อกลับมา คือบางชุดอาจจะไม่ได้ใช้ บางชุดซื้อมาเพื่อเก็บสะสม คือเราชอบศิลปะบนหน้าไพ่นะคะ ฉะนั้นจุดประสงค์ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ คนที่เป็นนักพยากรณ์ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคชุดนี้เก็บ และอีกชุดหนึ่งเอาไว้สำหรับทำนายนะคะ แตกต่างกันไปนะคะ อยากให้มองเป็นเรื่องของงานศิลปะมากกว่า ชอบชุดไหนก็ซื้อชุดนั้นนะคะ โอเค อาจจะมีความคิดเห็นที่เพื่อนๆหลายๆคนซื้อไปแล้วไม่ชอบ อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ Temperance นะคะ จะเห็นว่าไพ่ไม่ได้อิง Rider Waite นะ แต่ว่าจะมีชื่อบอกนะคะ เป็นไพ่ King Queen เป็น Page นะคะ ไพ่ Major จะมีบอก แต่ว่าไพ่ Minor จะไม่มีนะคะ ไพ่ชุดนี้ถ้าเป็นธาตุไฟ เขาจะแทนด้วยหอกนะคะ อันนี้เป็นขอเรียกว่าหอกถูกไหม ถ้าผิดบอกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าไพ่นะคะ อันนี้ก็จะมีรูปม้ายูนิคอร์นนะคะ กับมนุษย์นะคะ กับคน อันนี้เป็นไพ่ Lover นะคะ คืออย่างที่เขาบอกแหละค่ะว่าจะมีส่วนประกอบของ คนแล้วก็สิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นนก เป็นไก่ เป็น นกฮูกนะคะ อันนี้ก็เป็นนกนะคะ คือเอ๊ะคิดว่าชุดเนี้ยใช้รูปภาพของนกค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ ดูไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ Justice นะคะ Justice ก็เป็นรูปผู้หญิง นะ <coughs> อันนี้เป็น 4ไม้เท้า 5 ใช่ไหม 5 ใช่ไหมคะ 4 หรือ 5 4 นะคะ 4 คือมันจะไม่ค่อยคุ้นนิดนึง คือเอ๊ะใช้ไปประมาณแบบ 2-3 ครั้งเองนะคะ อาจจะยังไม่ได้ดูทุกใบนะคะ ใช้เล่นๆนะ ทำ pick a card นะคะ อันนี้ King นะคะ ไพ่ King Queen คือถ้าใครรู้สึกว่า ชอบไพ่ Rider Waite อันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะ คิดว่าเขาคล้ายๆแนวไพ่ Oracle ซะมากกว่านะคะ นี่ Judgment นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเป็นนก คือบางคนบอกว่า เอ๊ะ รูปมันดูน่ากลัวจังเลย แต่จริงๆแล้วว่าเป็น ภาพที่สวยมากนะคะ อันนี้เป็นไพ่เดทนะคะ ก็จะมีนกอินทรีหรือเหยี่ยวนะคะ อยู่ นะคะ เขาก็ใช้สัญลักษณ์ข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ อันนี้ The World นะคะ เนี่ยมีนกฮูกนกแสกนะคะ เป็น Hermit นะคะ ถ้าไพ่ดาบจะเป็นรูปดาบเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นไม้เท้าจะเป็นคล้ายๆกับหอก อันนี้ King นะคะ King ก็จะมีเขียนบอกจริงๆไม่ยากนะคะสำหรับมือใหม่ก็อ่านได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าดูเป็นไพ่ Oracle ไปเลยนะ อันนี้ The Star นะคะ The Star สวย แต่ว่าเป็นนกอยู่บนหัวกะโหลกนะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่อยู่บนหน้ากล่องนะคะ เป็น High Priestess นะคะ กระดาษดีมากๆนะ ก็อยากจะให้ซื้อเก็บไว้ได้นะคะ ถือว่าคุ้มราคา คือเวลาที่เราซื้อไพ่มาแล้วภาพสวยอะ แต่ว่ากระดาษไม่ดี นักอ่านไพ่อาจจะรู้สึกหงุดหงิด <laughs> รู้สึกนอยนิดนึงนะคะ แต่ชุดนี้ถือว่าโอเคเลย ให้ 5 ดาวค่ะ เป็นแบบ เป็นไพ่ที่ควรมีเก็บไว้นะคะ เอ๊ะชอบกระดาษไม่รู้สิ อันนี้เป็น Queen นะคะ Queen เหรียญนะคะ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ จริงๆเขามี booklet มาให้นะคะ แล้วก็ลืมให้ดู อันนี้เป็นคู่มือนะคะ ซึ่งเขามีให้ แล้วก็จะมีวิธีการอ่านไพ่เป็น keyword นะคะ รวมถึงการอ่านไพ่กลับหัวด้วยนะคะ อันนี้เขาก็มีให้เหมือนกันสำหรับคนที่สนใจการอ่านไพ่นะคะ กลับหัวก็มีคำตอบอยู่ในนั้นนะคะ อันนี้เป็นไพ่ม้ากระต่ายไปแบบเร็วๆนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะ8เหรียญ อันนี้น่าจะเป็น8ดาบนะคะ ไพ่ Tower ขอโทษนะ เพราะว่าเอ๊ะไม่ได้เตรียมไพ่ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน กลับไปกลับมานิดนึงนะคะ อันนี้เป็น The Fools นะคะ เมื่อกี้หยิบมา อันนี้เป็น Devil ค่ะ ใครที่แบบเบื่อแล้ว Rider Waite นะคะ อยากจะลองแบบไพ่ทาโร่แบบอื่นๆ อันนี้เป็นอันที่น่าสนใจมากนะ นี่2ถ้วยนะคะ จะเห็นว่าไพ่ประมาณนี้นะ ใครชอบก็ลองไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเราจบที่ไพ่ใบนี้แล้วกันนะ ถ้าใครชอบการรีวิวไพ่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดความคิดเห็นพิมพ์บอกมาได้นะคะ ว่าอยากให้รีวิวไพ่ชุดไหน ถ้ามีอยู่ในมือนะคะ เอก็จะรีวิวให้ แต่ก็ขอให้เข้าใจด้วยนะคะว่าถ้าท่านไปซื้อแล้วท่านอาจจะไม่ชอบเหมือนเอก็ได้นะ ฉะนั้นอย่าว่ากันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ